คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
พี่นิตายังค้างคาใจอยู่เลย ต้องมาต่อนะคะ เพื่อจะได้ฝึกทักษะในเรื่องของการคิดคำนวณต่างๆ แหมเหมือนจะดูดีนะคะ ไปหาครูดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูโปโป้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตานะครับ สวัสดีน้องๆทางบ้านรวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ
ทำไมเราไม่ชอบแพ้ครู
<laughs>
แต่ถามว่าให้คิดจริงๆก็คิดไม่ออกอยู่ดีอะค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในการเล่นเกมเกมที่เรียกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ คิว นะครับ อย่างที่ครูโป้บอกไปนะว่ามันมีวิธีการที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบวกการลบการคูณการหารนะครับ หรือว่าวิธีการที่สูงขึ้นไปกว่านี้ก็คือเป็นเรื่องของพวกการถอดรูทนะครับ รากที่สอง รากที่สาม อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ factorial หรือว่าวิธีการอื่นๆที่เป็นทางคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าเราไม่สามารถไปใช้วิธีการพวกนั้นได้เพราะเรายังเป็นเด็กน้อยนะครับผม
<chuckles>
นะก็เลยเน้นเรื่องของการบวกการลบการคูณการหารเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับผม คราวนี้วิธีการเล่นครับตัวหนึ่งที่จะช่วยเหลือเราได้นะครับ เมื่อถูกจำกัดเรื่องของการบวกลบคูณหารนะครับ เวลาที่เราเล่นเกมนี้แล้วมันมีตัวเลขมาที่เป็นคำตอบเนี่ย วิธีการที่จะวิ่งไปหาคำตอบได้ดีที่สุดก็คือเรื่องของการคูณ
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่นสมมติว่าตัวเลขอยู่ประมาณ แปดสิบ อย่างเงี้ย ก็ต้องคิดถึงสูตรคูณว่าตัวไหนที่คูณกันแล้วมันไปอยู่แถวๆ แปดสิบ นะครับ ก็อย่างเช่น
อืม
เก้า แปด เจ็ดสิบสอง อย่างเงี้ย หรือว่า แปดคูณสิบ นะ หรือ สิบสองคูณเจ็ด อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องคิดถึงเลขพวกนี้เอาไว้ก่อนเป็นหลัก
ค่ะ
เพื่อให้มันไปใกล้เคียงกับคำตอบ หลังจากนั้นครับ ก็ไปมองเรื่องของการลบหรือการบวก ก็คือลบออกหรือบวกเพิ่ม เพื่อให้มันได้คำตอบที่ใกล้เคียง
อืม
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหลักๆเลยนะครับ ที่ครูโป้จะมองกับโจทย์แนวพวกนี้นะครับเพราะนั้นอย่างที่บอกครับว่าเรื่องของการท่องสูตรคูณนะครับ
ค่ะ
จะทำให้น้องๆเนี่ยแม่นยำในเรื่องของตัวเลข เวลาเห็นตัวเลขอะไรปุ๊บ แล้วมันจะคิดถึงตัวเลขของการคูณเกิดขึ้นได้ทันที
อ
นะครับผม
ืม จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก
<laughs> นะครับผมอ่ะจริงๆแล้วผู้ปกครองสามารถเล่นเกมนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ลองฝึกคิดไปพร้อมกับน้องๆด้วยนะครับ ฝึกคิดไปพร้อมๆกับพี่นิตาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าได้ใกล้เคียงหรือว่าหาคำตอบได้นะครับ
กูจะมีรางวัลไม่ใช่
เปล่าให้โทรมาในรายการแล้วมาขิงพี่นิตา
<chuckles> โธ่ค่ะ
นะครับผม อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ คิว นะครับ แก้มือกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้พี่นิตาแก้มือนะ
ได้เลยค่ะ พร้อมมากค่ะ
อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวครูโปโป้แรนดอมโจทย์นะครับ ตืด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 
ติ้งตอง
อ่ะโอเคครับโจทย์ของเรานะครับเก้า สี่ สามแล้วก็แปด สองตัวครับ
เก้าสี่สามแปดแปดให้ได้คำตอบเท่ากับ
อ่ะ หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่
อ่ะใช่
เก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสิบสี่
<laughs>
แปดแปดหกสิบสี่แปดแปดหกสิบสี่ค่ะ
อ่ะแปดแปดหกสิบสี่ครับก็อาจจะเอาหกสิบสี่ตั้งไว้ในใจแล้วตอนนี้เราเหลือตัวเลขอยู่สามตัวครับเก้า สี่แล้วก็สามจะทำอะไรกับมันดี
ค่ะ อืมหนูออกแล้วค่ะ
นึกออกแล้วอ่ะโอเคครับได้คำตอบเป็นเท่าไหร่
หกสิบสี่เลยค่ะ
อ่ะหกสิบสี่เลยนะครับ
พี่นิตาเอาสามไปหารเก้า
นะเก้าหารด้วยสามนะครับ
อุ้ยค่ะเก้าหารด้วยสามเท่ากับสามค่ะ
อ่ะโอเคครับ
เอาสี่ไปลบสามค่ะ
อ่ะสี่ลบสามได้
หนึ่งค่ะ
หนึ่งครับผม
แปดคูณหนึ่งเท่ากับแปดค่ะ
อ่ะครับผม
แปดคูณแปดเท่ากับหกสิบสี่ค่ะ
<laughs>
ถูกไหมครู <laughs> เย้
อ่ะถูกต้องครับนะนะก็จะเห็นว่าพอครูโป้บอกไปตอนแรกนะครับว่าเวลาที่เราต้องการหาคำตอบเนี่ยก็ให้เรามองถึงตัวเลขของการคูณที่มันไปใกล้เคียงตัวเลขตัวนั้นก่อนแล้วก็เอาตัวเลขที่เหลือเนี่ยมาบวกลบคูณหารกันแล้วก็ไปบวกเพิ่มหรือหักลบกับตัวเลขที่เราคูณเอาไว้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้คำตอบได้ง่ายกว่านะครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูโจทย์อีกข้อหนึ่งละกันนะครับผมโจทย์ข้อนี้ครับห้า สองตัวครับ
ค่ะ
สาม แปดแล้วก็ศูนย์ครับ
อืม
จริงๆก็จะแอบงงๆนิดนึงใช่ไหมครับว่าเอ๊ะให้เลขศูนย์มาทำไมเพราะว่าในความเป็นจริงก็คืออย่างที่บอกครับว่าถ้าเราไม่ได้ใช้การดำเนินการแค่บวกลบคูณหารเนี่ยเลขศูนย์จะมีผลในการไปทำอย่างอื่นต่อได้ด้วย
ค่ะ
นะครับผมอ่ะโอเคครับต้องการคำตอบเป็นหกสิบครับ
หกสิบก็หกคูณสิบได้หกสิบห้า
หกคูณสิบ <laughs> พี่นิตาเอาหกไปคูณสิบตรงไหนเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าถ้าหกคูณสิบได้หกสิบแล้วก็ก็ครูสอนมาว่าให้ดูว่าอะไรได้คำตอบคูณกันได้คำตอบพี่นิตาก็เลยเอาหกไปคูณสิบจะได้หกสิบแล้วพี่นิตาก็จะทำว่าให้พวกเนี้ยมันกลายเป็นหกหรือมันกลายเป็นสิบแล้วมารวมมากันแล้วก็กลายเป็นหกสิบนี่ครู
อืม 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 <laughs>
สิบสองคูณห้าก็ได้หกสิบเนี่ยพี่นิตาเริ่มฉลาดไหมคะครูนะคะนะ
อ่ะโอเคครับลองทำดูครับน่าจะได้คำตอบไม่ตรงกับหกสิบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบังเอิญมันมีไอ้ตัวเลขศูนย์อยู่เนี่ยแหละนะครับเพราะว่าพอใช้เป็นบวกลบคูณหารเนี่ยเลขศูนย์เนี่ยมันจะเอามาทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ
เอ๊ะ แต่ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์
ใช่
อืม อ๋อพี่นิตาได้ สิบเอ็ดคูณห้าเป็นห้าสิบห้าเท่ากับห้าสิบห้า ห้าสิบห้าพี่นิตาได้หกสิบแล้ว
จริงเหรอ
จริงครู
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้พี่ตาลองเฉลยครับ
อ่าพี่นิตาเอาแปดไปบวกสามค่ะ
แปดบวกสามได้สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดคูณห้าค่ะ
อ่ะสิบเอ็ดคูณห้าได้ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าบวกห้าค่ะ
ห้าสิบห้าบวกห้าได้เท่าไหร่โอ้ย
หกสิบค่ะ หกสิบบวกศูนย์ค่ะ
<laughs> หกสิบ หกสิบบวกศูนย์ได้หกสิบครับ
เย้
<laughs> ตบมือป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ได้ใช่ไหมครู
ได้ครับผม
เย้เห็นไหม
<laughs> เห็นนะพอครูโป้เริ่มบอก guideline วิธีแนวคิดนะครับก็ทำให้พี่ตาเก่งขึ้น
อื
นะ
มหนูเก่งอยู่แล้วหนูก็แค่ต้องมีครูนำทาง
อ่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อครูโป้จะบอกอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เราเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับแล้วก็เวลาที่ครูเขาบอกอะไรบนกระดานหรือสอนอะไรบนกระดานหรือพูดอะไรชี้นำเนี่ยนะครับเราจะเรียนเลขได้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับแต่ว่าสุดท้ายครับสิ่งที่ยากที่สุดคืออะไรครับครูโป้จะบอกเด็กเสมอเลยว่าครูเนี่ยแนะนำแล้วให้พวกเราเนี่ยนะครับคิดตามเพราะนั้นมันก็เลยจะค่อนข้างคิดง่ายมีแนวทางแต่สิ่งที่น้องๆต้องฝึกเลยครับคือน้องๆต้องเป็นคนเริ่มเองเพราะการเริ่มเองเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยาก
อืม
นะครับในเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับการเริ่มเองความหมายคืออะไรครับการเริ่มเองความหมายคือเราต้องเข้าใจหลักการของคณิตศาสตร์ทั้งหมดในเรื่องที่เรากำลังจะเรียนหรือว่ากำลังจะทำมัน นะครับเพราะนั้นพอเรา
ค่ะ
รู้ในทุกๆเรื่องที่เรากำลังจะทำมันแล้วเนี่ยเราก็จะมีวิธีการมีกระบวนการในการคิดของเรา
อืม
นะเพราะนั้นตอนนี้ที่ครูโป้เจอบ่อยก็คือน้องๆที่เรียนกับครูโป้เนี่ยก็จะบอกว่าเออที่ครูโป้สอนไม่ยากเลยเพราะว่าก็คิดตามครูโป้ได้คำตอบเหมือนกันแต่ทำไมถึงเวลาสอบทีไรศูนย์ทุกที <laughs> นะพอน้องๆเริ่มต้นเองไม่ได้นะครับผม
<laughs> อันพี่นิตาก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันพี่นิตาจำได้ว่าพี่นิตารู้สึกภาคภูมิใจกับความสามารถทางคณิตศาสตร์มาตลอดจนขึ้นมปลายค่ะครูแล้วคณิตศาสตร์ไปอยู่ในฟิสิกส์นู่นนี่นู่นนู่นโอ้ยปวดหัวมาก
<laughs> นะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็วันนี้ถือว่าพี่นิตาชนะนะครับเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
รู้สึกเหมือนเข้าค่ายลูกเสือ <laughs> ได้ค่ะครูอย่างน้อยพี่นิตาก็มี guideline นำทางมีความรู้สึกว่าเหมือนเรามีทักษะอยู่กับตัวก็จริงแต่เราเอามาใช้ไม่เป็นถ้าเกิดครูให้เล่นเกมบ่อยๆหรือว่าชี้แนะแนวทางหรือว่าให้เราได้ฝึกฝนบ่อยๆพี่นิตาว่าพี่นิตาต้องเก่งกว่าเดิมแน่เลยค่ะ
<laughs> ครับผมนะ
ถ้างั้นวันนี้ขอบคุณครูก่อนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้